สวัสดีครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้เอาเหรียญนะครับเหรียญเก่าๆนะครับ ซึ่งก็ทำตามสูตรที่เขาเอาลงกันในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือเอา น้ำอัดลมนะครับ แช่ไว้นะครับ ตอนนี้ผมแช่ไว้ครับ หนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวันนะครับ นี่ครับ นะครับเอาเหรียญเก่าๆนะครับทุกทั้งหมดนะครับเอาแช่ไว้ในนี้นะครับ แต่ทีนี้ ทีแรกก็กลัวว่ามันจะกัดเหรียญนะครับ น้ำอัดลมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราเอาแช่ไว้นะครับหนึ่งคืนกับอีกประมาณหนึ่งวันนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับผมได้เตรียมน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มันได้ผลหรือเปล่านะครับ เราเอาไปใส่ใน น้ำที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ อันนี้ หนึ่งคืนนะครับเนี่ยครับหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวันเลยนะครับ เมื่อวานออกไปจากบ้านบอกแฟนเฮ้ย กลัว เหรียญจะโดนกัดหมดนะครับ แต่เมื่อคืนมาลองแง้มๆดูนิดนึงครับมันไม่กัดก็เลยแช่ไว้นะครับ สรุปก็เลยได้วันกว่านะครับวันนี้แช่วันกว่า คืนกว่า ครับ ทีนี้เราก็มาเช็ดดูเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นะครับ ถ้ามันไม่ได้ผลยังไงเดี๋ยวเราจะได้เปลี่ยนวิธีนะครับ เห็นเขาลงกันครับในเน็ตว่า แช่น้ำอัดลมนะครับ แต่ถามว่าดีไหมนะครับถ้าเป็นเหรียญไม่สกปรกมากก็คงจะใสอยู่ครับแต่ทีนี้มาดูสภาพจริงดีกว่านะครับ เหรียญแรกนะครับเหรียญแรกนะครับ ผมชี้ให้ดูนะครับเป็นเหรียญเหรียญมาเลยนะครับ เหรียญแรกนะครับอันนี้นะครับ คราบที่มันมีนิดหน่อยหายนะครับ ส่วนคราบ ดำๆนะครับ นี่ครับที่มันออกเขียวๆนี่ครับ มันออกไม่หมดนะครับ แต่คราบที่มัน นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะออกไปมากนะครับ ตอนนี้เหลือแค่คราบเขียวนะครับ เดี๋ยวจะมาลองหาวิธีกำจัดคราบเขียวครับไม่รู้ว่าจะใช้อะไรกำจัดครับ ค่อยมาดูคลิปต่อไปนะครับส่วนคลิปนี้ผมมา ให้ดูนะครับเมื่อเหรียญนะครับแช่ในน้ำอัดลมหนึ่งคืนอีกหนึ่งวันนะครับ ครับดูเหรียญห้านะครับ เหรียญห้านี้นะครับครับ ผมซูมชัดๆนะครับ นะครับ เป็นคราบออก จะสีคล้ายๆ เทาๆนะครับ ออกน้ำตาลนะครับแล้วมีคราบเขียวนะครับ สรุป ออกไม่หมดครับครับครับ เหลือเหมือนเดิมนะครับ คราบดำๆออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ครับนะครับมันออกไม่หมดนะครับ สรุปนะครับหนึ่งคืนหนึ่งวันไม่สามารถ ใช้น้ำอัดลมนะครับทำให้เหรียญสะอาดได้นะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ นี่เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ อันนี้มีคราบ พอประมาณนิดหน่อยครับ นี่ครับ สังเกตด้านบนนะครับตรงนี้นะครับ ที่มีคราบบางๆได้หายไปนะครับ ส่วนเหรียญก็สะอาดขึ้นนะครับ นะครับ ถ้าเหรียญแบบนี้ ส่วนด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับ ก็ สะอาดขึ้นมานะครับเหลือแค่รอยที่มันเป็นสนิมนานๆนะครับ เหรียญนี้ถือว่า ก็ถือว่าสะอาดขึ้นมานะครับ มาดูเหรียญที่มันเป็นสนิมจัดๆเลยนะครับ ถ้าเป็นสนิมแบบนี้นะครับ ซูมให้ดูเลยนะครับ สังเกตรอยไหมครับรอยตรงนี้นะครับ กัดกร่อนแค่นิดเดียวครับนอกนั้น แทบ แทบจะเหมือนเดิมนะครับแล้วมีรอยกัดกร่อนตรงมุมนะครับ ไม่รู้ว่ารอยเหรียญกระทบกันตอนเขย่าหรือเปล่านะครับ แต่ส่วน ส่วนใหญ่โดยรวมไม่ออกนะครับ ออกออกไม่เยอะนะครับ สนิมเต็มอยู่นะครับ มาดูเหรียญ หนึ่งบาทนะครับ อันนี้ สนิมออกสีน้ำตาลนะครับเหมือนกับเหรียญห้าบาทตะกี้ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับนะครับ แทบจะไม่ออกนะครับ นะครับ ครับ นี่ครับเหรียญต่อไปนะครับ เช็ดให้ดูเป็นเหรียญไปเลยนะครับ แสดงว่าถ้าเราใช้น้ำอัดลมล้างนี่ จะได้แค่เหรียญที่ เปื้อนๆนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นคราบจัดๆนี่ ผมยังว่าสู้ไอ้ประเภท เครื่องดื่มนะครับ ชูกำลังยังไม่ค่อยได้นะครับ อันนั้นนี่เห็นการกัดกร่อนชัดเจนนะครับมาดูนี่ครับ ซูมชัดๆนะครับ ครับ รอยสนิมนะครับ ตรงกลางครับ สะเดาะไปนิดหน่อยนะครับ โดนน้ำอัดลมกัดนิดหน่อยนะครับแต่อีกด้านนะครับไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โดยรวมนะครับจากที่ผมดูไว้นะครับ ครับสนิมเหลืองก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่เหรียญ มีห้าตังค์นะครับซูมชัดๆนะ โดยรวมสนิมที่กินลึก ก็ จะหลุดออกไปนิดหน่อยนะครับ ส่วนคราบดำๆของสนิมครับตรงนี้นะครับโดยรวมมันก็ยังอยู่นะครับ ครับเนี่ย ครับถ้าสังเกตนะครับ มันก็ จะหลุดไปมั่งนิดหน่อยนะครับ เป็นจุดๆนะครับเพราะมันกัดเข้าลึกนะครับ แต่ถ้าให้ใสสะอาด มันไม่ใสนะครับถ้าเราแช่น้ำอัดลมไว้หนึ่งวัน กับอีกหนึ่งคืนนะครับ นะครับ อันนี้เหรียญ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่เหรียญ ห้าสิบตังค์ครับ สังเกตน้ำอัดลมไม่สามารถ ทำให้สนิมเขียวออกได้นะครับ แต่ผมจะไปหาวิธีในเน็ตนะครับแล้วมาทำรีวิวให้ดูนะครับ ว่าวิธีไหนใช้ได้จริงครับ นะครับสังเกตสนิมเขียว น้ำอัดลมทำอะไรไม่ได้นะครับนะครับ นี่ครับ ยังเกาะเหมือนเดิมอยู่นะครับนี่ครับ เหรียญบาทนะครับ นี่เหลือเหรียญบาท เหรียญบาทที่เปื้อนนิดหน่อยนะครับ ก็ยัง ครับ ก็ยังปกตินะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คราบเหลืองๆก็ยังอยู่นะครับ นี่ครับ คราบเขียวสนิมเขียวอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการกัดกร่อนนะครับ มาดูชัดๆเลยครับเหรียญนี้นะครับ สนิมเหมือนเดิมนะครับ ครับ เป็นเม็ดๆนะครับ เขียวนะไม่ ไม่ไม่หลุดนะครับ มันอยู่เหมือนเดิมครับ การกัดกร่อนไม่เกิดนะครับ สนิมเขียวนะครับ ไม่น้ำอัดลมไม่สามารถกัดกร่อนมันได้นะครับ ทีแรกผมกะทิ้งไว้ หนึ่งคืนนะครับ กับอีกหนึ่งวันนี่ผมกะว่า ขาวจั๊วะนะครับมันไม่ขาวนะครับตอนนี้ ครับ ทีแรกลองแค่สองชั่วโมงครับ นึกว่ามันเร็วเกินไปนะครับ ก็เลยบอกว่าเอาแช่หนึ่งคืนกว่าเลยนะครับ ดูให้มันดูเรื่องมันเลยนะครับว่ามันออกไม่ออกครับ จะได้ไม่ต้องมาติดใจกับการใช้น้ำอัดลม ล้างเหรียญนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ติดใจแล้วครับพอมันออกออกไม่จริงครับออกไม่เยอะนะครับ มาดูเหรียญห้าสิบตังค์นะครับ เหรียญห้าสิบตังค์อันนี้นะครับ นี่ครับ ครับเดิมทีก่อนที่จะเอาใส่ในน้ำอัดลม ผมก็จำได้ว่ามัน คราบอะไรต่างๆมันก็ มันก็มีแค่นี้นะครับมัน ไม่มีการการออกเลยนะครับเนี่ย ครับ สนิมเหลือง อาจจะมีหลุดนิดหน่อยนะครับ สมมติว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ผมว่า น้ำอัดลมจะช่วยได้นี่ แค่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่ว่าความซ่าของน้ำอัดลมไปกัดกร่อนนะครับ แทบไม่รู้สึกนะครับ ผมยังคิดว่าการใช้น้ำอัดลมนี้ จากที่ลองครับ ยังสู้ประเภท เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อต่างๆไม่ไม่ได้นะครับนั้นแช่แค่ประมาณ หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนี่น้ำขุ่นเลยนะครับ ครับ พวกมะขามอะไรประเภทนี้นะครับ แต่คลิป พวกมะขามเนี่ยต่างๆครับผมจะมาทำให้ดูอีกทีนะครับ ครับวันนี้มามาดูกันคุยกันเรื่องน้ำอัดลมนะครับ ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมมาเรียงให้ดูเลยนะครับนะครับ ผลงานจากการใช้น้ำอัดลมแช่ไว้นะครับ เรียงรายตัวเลยครับ ว่ามันออกหรือไม่ยังไงนะครับ สรุปให้ฟังเลยนะครับ ซูมกล้องชัดๆนะครับ อ่า มาให้ดูนะครับนับ ไล่กันใหม่นะครับเหรียญห้านะครับนี่ครับเหรียญห้านะครับ โดยรวมก่อนใส่หลังใส่ ไม่มีผลครับ จากที่ผมดูจากสายตาก่อนแช่กับหลังแช่ ไม่มีผลครับ อันนี้เหรียญบาทนะครับ หลังคดนะครับ สองห้าหนึ่ง เจ็ดอะไรก็ว่าไปนะครับ สนิมกินลึกนะครับ ไม่หลุดครับ ตัวนี้ไม่หลุดนะครับ เหรียญหนึ่งบาทครับ ตัวนี้หนึ่งบาท น่าจะเป็นปีสองศูนย์นะครับ อันนี้นะครับ คราบ คราบสนิมออก สีน้ำตาลนะครับ ขอบข้างเขียวๆ มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ที่หายไปเนี่ยก็แค่ฝุ่นที่เราแช่ไว้เฉยๆครับ อันนี้เหรียญบาทหรือว่าเหรียญอะไรไม่รู้ครับ ตัวนี้สนิม จับเกินนะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปทำ รีวิวในคลิปต่อไป ลองเอาไปแช่ อย่างอื่นให้ดูนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ ส่วนเหรียญบาทพวกนี้ครับ เหมือนเดิมครับนะครับ อันนี้เหรียญยี่ห้าตังครับ คราบเขียวสนิมเขียวก็ยังมีอยู่ครับ นะครับ อันนี้นะครับ นะครับทราบคราบสนิมแดง สนิมเขียว มีอยู่นะครับ ตัวนี้มีอยู่นะครับ ออกไม่หมดนะครับ ครับ ครับ อันนี้ก็ เหรียญห้าสิบตังค์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆอีกเหรียญนะครับ ครับ ให้ดูคราบนะครับ คราบแบบนี้นะครับ ท่านไม่ต้องไปลองแช่นะครับ มันไม่หมดหรอกครับ น้ำอัดลมไม่สามารถทำให้คราบ สนิมเขียวนะครับ บนเหรียญออกไปได้นะครับ นะครับ ผมต้องไปหาวิธีนะครับ เพื่อทดลองให้ได้นะครับว่าสนิมเขียวเนี่ยมันจะออกจากอะไรครับ นะครับ เกาะเหมือนเดิมครับ นี่ สนิมเขียว นี่ครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมารีวิวให้ดูเรื่อง การทำความสะอาดเหรียญนะครับโดยแช่ในน้ำอัดลมนะครับ สรุปโดยรวมนะครับ น้ำอัดลม จะช่วยทำความสะอาด แค่ นิดหน่อยนะครับประมาณแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่ความสกปรกภายนอกครับแต่สนิมลึกๆสนิมเขียวๆนะครับ โดยรวม ก็ ยังออกไม่หมดครับ ครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มานำเสนอก็แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเดี๋ยวรีวิวต่อไปผมอาจจะมี มีจับมีแจกรางวัลนะครับ หรือว่ามีของมาให้ดูนะครับ ครับ แล้วก็ใครตอบคำถามได้นะครับ ผมอาจจะแจกสำหรับสมาชิก ที่กด sub นะครับ subscribe ช่องของผมไว้นะครับ ท่านติดตามดีๆนะครับ อีกไม่กี่คลิปนะครับ จะมีของมาให้ดูนะครับ แล้วผมจะถามนะครับ สำหรับผู้ที่ ติดตามช่องผมนะครับ ถ้าตอบได้นะครับ หรือว่าอาจจะมีกติกาอะไรก็ว่าไปนะครับ ผมจะมีของมาแจกนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ